Sun rays come down as seen when they hit the ground.
กลับมาอยู่กันต่อค่ะกับรายการ SME IDOL นะคะคุณผู้ชมคะสำหรับตอนนี้นะคะก็นั่งอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วค่ะนั่นก็คือพี่เป้นะคะ หรือว่าคุณวราพรปลอดมณีค่ะ เจ้าของฟาร์ม Prince Chihuahua Kennel นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่โดยที่มีสุดหล่อสองตัวนี้นะคะ เป็นสมาชิกในบ้านด้วยเนาะ
ถูกต้องค่ะ
นะคะ อันนี้เนี่ยต้องขออนุญาตเรียกว่าพี่เป้ละกันเนาะ
ได้ค่ะ
นะคะพี่เป้คะก่อนอื่นเลยเราต้องถามว่าความเป็นมาเป็นไปของ Prince Chihuahua ค่ะ เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เกิดขึ้นจากเอ่อตอนแรกก็คือเลี้ยงสุนัขตัวแรกก่อนนะคะแล้วก็เป็นพันธุ์หลายๆพันธุ์มา
ค่ะ
แต่พอดีว่าคือได้ Chihuahua มาหนึ่งตัวจากเพื่อน
อา
ค่ะพอได้หนึ่งตัวจากเพื่อนมาเอ๊ะเราเปรียบเทียบกันดูทำไมนิสัยถึงไม่เหมือนกับสุนัขพันธุ์อื่น
ค่ะ อืม
เลี้ยงไปเลี้ยงมาเราก็เลยหลงรัก Chihuahua ค่ะจากมีจากหนึ่งกลายเป็นสองสองเป็น่สาม
ค่ะ ค อยๆเหมือนสะสมอะไรอย่างงี้เนาะ
ถูกต้องค่ะ
หลงรักสีนี้สีแรกแล้วก็ค่อยๆเริ่มต้น่อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะเพราะว่าเขามีจะมีสีที่หลากหลายด้วยค่ะ
ใช่ ค่ะอย่างงี้ถ้าหากว่าเราเนี่ยรู้แล้วว่าแรงบันดาลใจเนี่ยเกิดจากการที่เราเลี้ยงมาก่อน
ค่ะ
แล้วอย่างงี้ที่ฟาร์มเนี่ยมีแต่ Chihuahua อย่างเดียวเลยเปล่าคะ
ตอนนี้มีทั้ง Chihuahua มีทั้ง French Bulldog มีหลากหลายพันธุ์ค่ะแต่คือหลักๆนี่คือจะเป็น
โอ้
Chihuahua ที่เยอะมากที่สุด
อ๋อ ก็คือตามชื่อเลย แล้วทำไมเราถึงต้องตั้งชื่อว่า
ใช่ค่ะ
Prince Chihuahua อะคะ
อ่า Prince ที่แปลว่าเจ้าชายอะค่ะเขาก็แบบว่าเหมือนดูแบบเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงเจ้าชายน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือเราแบบว่าก็รักเขาเราก็อยากแบบว่าให้แบบเลี้ยงเขาเหมือนเจ้าหญิงเจ้าชายเนาะดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ให้ดูเป็นเหมือนแบบว่านี่คือพระราชวังของเจ้าหญิง่เจ้าชายตัวน้อยๆที่อยู่ข้างใน
ใช ใช่ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
อืมตอนนี้มีสมาชิกอยู่ประมาณกี่ตัวคะสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ประมาณ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตอนนี้มีประมาณสี่สิบถึงห้าสิบตัวค่ะ
โอ้โฮเยอะมาก
ค่ะ
อันนี้เราใช้ระยะเวลาประมาณกี่ปีแล้วอะคะ
ตอนนี้เป้ทำมาถ้าทำ Chihuahua จริงๆจังๆก็จะอยู่ที่สี่ปีค่ะ
โอ้โฮสี่ปีแต่ว่ามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบตัวแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ อย่างงี้เราต้องถามว่าสำหรับแบบเหมือนตอนแรกที่เราริเริ่มเลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะเขาดูแลยากง่ายยังไงบ้างคะ
ค่ะ ดูแลยากไหมส่วนตัวเองส่วน Chihuahua ค่ะคือจะใช้ในพื้นที่น้อยคือส่วนมากคือจะใช้พื้นที่ไม่เยอะเลยสะดวกต่อการเลี้ยงอะค่ะแล้วคือเขาก็กินน้อยถ่ายน้อย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะเช้าเราก็ปล่อยวิ่งเย็นเราก็ปล่อยวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เก็บเข้านอนไม่ยากเลยค่ะ
ค่ะ อืม คือง่ายๆเพราะว่าเขาก็ตัวแค่เนี้ยนี่คือไซซ์ที่แบบว่าเหมือนจะใหญ่สุดแล้วนะคุณผู้ชมขาก็จะตัวอยู่แค่นั้นแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนโดนสตัฟฟ์เอาไว้
ใช่ค่ะเพราะว่าอ่า Chihuahua จะเป็นสุนัขที่เล็กที่สุดในโลก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างงี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมานั่งหลงรัก Chihuahua แบบนี้ด้วยเขามีอุปนิสัยที่แตกต่างจากสุนัขประเภทอื่นยังไงอะคะ
เขาจะมีอุปนิสัยแตกต่างกันเยอะอะค่ะจากหมาประเภทอื่นเพราะว่าคือหนึ่งคือจะเป็นที่แบบสุนัขที่แบบอ่าอ้อนเจ้าของอะค่ะคือเหมือนว่าติดเจ้าของจะรักเจ้าของแล้วคือแบบว่านิสัยคือเขาจะนิสัยดีคือหนึ่งไม่เห่าง่าย
ค่ะ อา ค่ะ อืม
ค่ะ น้อยมากอะค่ะที่ Chihuahua จะเห่า
ค่ะ
ค่ะแล้วคือเขาแบบว่าจะติดเจ้าของมากเพราะว่าคือหนึ่งคือ Chihuahua คือเป็นสุนัขที่ตัวเล็กเราสามารถพาไปไหนมาไหนได้
ค่ะ
เราจะพาไปเที่ยวเวลาเข้าโรงแรมพาไปนู่นไปนี่คือเราสะดวกอะค่ะ
อา ค่ะก็คือสามารถพกพาเขาแล้วก็ดูแลเขาได้
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ง่ายๆด้วยอย่างงี้เนาะนะคะอย่างงี้เราต้องมาถามว่าแล้วพอจุดเริ่มต้นที่แบบพี่เป้รู้สึกว่าเอ๊ะนอกจากที่อะเราเราเริ่มเลี้ยงเขาแล้วเราหลงรักแล้วมีเป็นจุดพลิกตรงไหนบ้างคะที่เรารู้สึกว่าเราเปิดฟาร์มมันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ จุดพลิกตรงไหนใช่ไหมคะคือหนึ่งคือเราเริ่มอยากเอ๊ะเราจะทำยังไงให้
อืม
Chihuahua เราคือมีลักษณะที่สวย มีลักษณะที่เอ่อถูกต้องตามลักษณะสายพันธุ์เราก็เริ่มสนใจในการประกวด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะพอเราเข้าเริ่มวงการประกวดเราก็จะเริ่มแบบสนุกสนานในการประกวดมันเหมือนการการแข่งขัน
อา ค่ะ
ค่ะเราก็เริ่มมีการประกวดขึ้นมา
อ
เราก็เริ่มแบบสั่งซื้อพ่อพันธุ์ที่เอ่อจากต่างประเทศเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะมาพัฒนาสายพันธุ์ให้แบบ
ืม ค่ะ ค่ะ
อ่ามีคุณภาพขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
แต่ก็คือตัวแรกๆเนี่ยเริ่มจากที่เราเลี้ยงก่อน
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ค่อยๆเหมือนพัฒนาว่าเราอยากที่จะส่งเขาประกวด
ค่ะ
ก็เลยเริ่มส่งประกวดจนกลายเป็นว่าอยากที่จะมีฟาร์มเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วงี้ลักษณะบุคลิกของ Chihuahua ที่ถูกต้องตามหลักจริงๆแล้วที่เราควรจะต้องแบบเลือกซื้อต้องเป็นยังไงคะ
ค่ะ เอ่อหัวนะคะจะมี
ค่ะ
stop หักเอ่อที่เก้าสิบองศาค่ะแล้วก็ลำตัวตรงขาตรง
อืมนี่ค่ะ ค่ะ
ค่ะทุกอย่างคือ body ต้องสมส่วน
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะหางก็จะเป็นหางที่เอ่อเอ่อไพล่ไปกับหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะลักษณะที่ถูกต้อง
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วที่เขาบอกว่าต้องเป็นหัวทรงแอปเปิลอะไรอย่างงี้ด้วยเปล่าคะ
หัวทรงแอปเปิลคือ แล้วแต่บางตัวค่ะต้องดูการสมส่วนของทั้งหน้าตาทั้งหัวทั้งลำตัวค่ะทั้ง body คือเราต้องดูให้มันสมส่วนกันอ่าก็คือจะเป็นลักษณะที่ถูกต้องแต่ถ้าสมมุติว่าถ้า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
Chihuahua ที่คือหัวใหญ่อย่างเดียว
อา
ค่ะหัวใหญ่หัวโตมากอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ลักษณะที่ถูกต้องทางทางสายพันธุ์
ค่ะ เหมือนบางตัวแบบหัวใหญ่แต่ตัวเล็กจิ๊ดหนึ่ง
ใช่ค่ะแบบหลังโค้งหลังงอขากางออกมันนี่มันก็ไม่ไม่ถูกต้องตามลักษณะสายพันธุ์ค่ะนี่คือแบบว่าเขาก็จะเรียกประมาณว่าเป็นเกรดเลี้ยงเล่น
ค่ะ อะฮะ อ๋อ ก็คือเหมือนเกรดที่เรามีเขาอยู่เป็นเพื่อนเราแหละ
ถูกต้องค่ะ
อยู่ตามบ้านต่าง ๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะแต่จะเป็นที่นิยมมากในในตลาดตอนนี้อะค่ะค่ะ
อืม แล้วอย่างงี้ถ้าหากว่าเราเนี่ยต้องการที่จะส่งสุนัขเข้าประกวด อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราจะต้องมีการเตรียมตัวน้องเขายังไงบ้างคะ?
จะเตรียมตัวน้องใช่ไหมคะก็คือหนึ่งคือเราก็ต้องเอ่อบำรุงขน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอ่าให้สวยแล้วก็เรามีการฝึกมีการ train เขาอะค่ะคือหนึ่งคือฝึกเข้าสายจูงแล้วก็ให้แบบอ่าสั่งคอยเราก็ให้ให้เขาคอยเราให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการจับโค้ชจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมี
ค่ะ อ้อ ค่ะ
handler ที่ประจำฟาร์มของเราเป็นคนดูแล
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเหมือนก็ต้องฝึกให้เขาอยู่ในคำสั่ง
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็จะต้องอยู่ในสายจูงให้เป็น
ถูกต้องค่ะ
นั่งรอให้ได้ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าน้อง สอง ตัวเนี้ย ถ้าหากว่าพี่เป้สั่งนะคะว่าให้นั่งรออยู่เฉย ๆ น้องจะนั่งนิ่งแบบไม่ไปไหนเลย ใครเดินมาเรียกให้ตายยังไง น้องก็ นั่งอยู่ นิ่ง ๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่แบบเคยไปพบเจอกับน้อง สอง คนนี้มาแล้วเรียบร้อย เออ ซึ่งเนี่ยเขาก็จะนั่งอยู่ท่านี้ แล้วก็ลักษณะก็คือจะสง่า
ค่ะ
นะคะ หลังตรง แล้วก็หน้าเชิด อะไรแบบนี้ เห็นแผงคอค่อนข้างชัด
ค่ะ
เนาะ อย่างงี้สายพันธุ์ของ Chihuahua ค่ะ มีประมาณกี่สายพันธุ์ยังไงบ้างอะคะ?
ส่วนมากก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ ตอนนี้ก็จะมีอเมริกา
ค่ะ
ญี่ปุ่นค่ะ
อืม ค่ะ
ไต้หวัน
ค่ะ
ค่ะ แคนาดา มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ
อ๋อ
แต่ส่วนมากถ้าสมมุติว่าถ้าในประเทศเรานิยมก็คือจะเป็นญี่ปุ่น
ค่ะ
ค่ะ
อืม แล้วอย่างงี้เราดูยังไงอะคะ ระหว่างข้อแตกต่างของแต่ละสายพันธุ์
ข้อแตกต่างของแต่ละสายพันธุ์เหมือนเอ่อแต่ละประเทศอะค่ะคือมันจะมีหน้าตาที่เป็นเป็น
ค่ะ เหมือนเป็นเอกลักษณ์ของเขา
เป็นเอกลักษณ์ของเขา
อ๋อ
ส่วนญี่ปุ่นคือจะเป็นตาโตๆหน้าหวานๆแต่เอ่อแต่ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นอเมริกาค่ะก็คือเขาคือจะถูกต้องหมดทั้งทั้งตัวคือหัวหน้าลำตัวคือจะเป็นออกแบบแนวหมาประกวดเลยอะค่ะแต่คืออาจจะไม่ถูกใจคนในประเทศเราเพราะว่าคือหนึ่งหน้าตาจะไม่จิ้มลิ้มเท่าญี่ปุ่น
ค่ะ อ้อ ค่ะ อืม ค่ะ
ญี่ปุ่นจะหน้าหวานๆออกหน้าแบบแนวสไตล์แบบ
เหมือนสาวญี่ปุ่น
น่ารัก
อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ค่ะเหมือนสาวญี่ปุ่นเนาะ
ดูแบบว่าอาโนเนะ น่ารัก ตากลม ๆ หัวกลม ๆ อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม ก็คือจะมีข้อเปรียบเทียบที่ค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ นะคะ โอ้โฮ ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสายพันธุ์ของแต่ละ แต่ละสายพันธุ์เนี่ยเขาก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างกันไปคุณผู้ชมค่ะแล้วก็จะมีความน่ารักที่ทุกตัวน่ารักเหมือนกันหมดแหละแต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณน่ะจะดูแลเขาดีขนาดไหน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามาพูดถึงเรื่องของการดูแลบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ว่าถ้าหากคุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกว่าเอออย่างน้อยเนี่ยจุดเริ่มต้นที่จะทำธุรกิจนี้ก็คือจะต้องเลี้ยงเขาให้เป็นก่อน
ใช่ค่ะเราก็ต้องศึกษาเขาก่อนนะคะทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าทางหนังสือ
ค่ะ อืม
ก็คือเราก็ควรศึกษาสายพันธุ์ของเขาก่อนนะคะว่า
ค่ะ
หนึ่งโรคประจำตัวของเขามีอะไรบ้างเพราะว่าเกิดถ้าเราเลี้ยงเขาแล้วถ้าเราเกิดปัญหานี้ขึ้นมาเราก็ต้องแก้ไขให้ได้
ค่ะ อ๋อ
ค่ะเราก็ต้องศึกษาเขาก่อนแล้วก็เตรียมความพร้อมของตัวเองด้วยอะค่ะว่าเราพร้อมที่จะเลี้ยงเขาไหมเพราะว่าสุนัขก็อยู่กับเราไปอีกหลายสิบปี
ค่ะ อืมใช่ค่ะอย่างงี้
ค่ะ
Chihuahua เขาสามารถอยู่ได้ประมาณกี่ปีอะคะ
มากสุดก็สิบห้าปีค่ะ
โอ้สิบห้าปีน้องตัวแค่นี้แต่ว่าอยู่กับเราได้นานนะคะหลายๆคนเนี่ยเริ่มต้นจากการทำธุรกิจโดยการที่ซื้อมาเลี้ยงแต่ว่าเหมือนซื้อมาเลี้ยงเล่นและคิดว่าอยู่แป๊บๆก็แบบเออเดี๋ยวเขาก็เสียแล้วเดี๋ยวเขาก็ตายแล้วนู่นนี่นั่นก็กลายเป็นว่าเลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะอยู่เป็นเพื่อนเราสิบปีขึ้นเลยนะคะมากสุดก็คือสิบห้าสิบหกปีอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ เสียแล้ว ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วงี้โรคประจำตัวเขามีบ้างไหมคะ
โรคประจำตัวของ Chihuahua ใช่ไหมคะคือจะเป็นสุนัขพันธุ์เล็กส่วนมากก็คือเอ่อเขาจะเรียกว่าเป็นโรคเอ่อสภาวะขาดน้ำตาล
ค่ะ อ๋อ
ค่ะก็คือหมายถึงว่าคือเขาอาจจะกินอาหารน้อยแต่เล่นเยอะก็จะเหมือนคนออกกำลังกายอะค่ะที่แบบว่าหน้ามืด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเราก็ต้องมีการป้อนกลูโคสให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่เอ่อทดแทนน้ำตาลในเลือดของเขา
อื ม ค่ะ อ๋อก็คือเหมือนมีการเพิ่มน้ำตาลบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเนาะเพราะว่าน้องตัวเล็กค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราปล่อยให้เขาวิ่งเล่นด้วยความที่เขาเป็นอุปนิสัยที่ค่อนข้าง alert มากอยู่แล้ว
ค่ะ
เนาะแล้วถ้าหากว่าเราเนี่ยปล่อยให้เขาแบบเหมือนวิ่งเล่นมากเนี่ยก็จะทำให้มีอาการช็อกน้ำตาลหรือว่าขาดน้ำตาลได้
ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ถูกต้องไหมคะ นี่เนาะอะอันนี้นะคะก็คือการดูแลน้องโดยคร่าวๆแล้วกัน แต่ว่ามาพูดถึงเรื่องของธุรกิจค่ะว่ายากง่ายขนาดไหนอะคะกับการที่ถ้าหากคุณผู้ชมเนี่ยคิดที่ว่าเออจะเปิดธุรกิจที่เกี่ยวกับการเลี้ยงสุนัขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าส่วนมากก็คือต้องถามใจตัวเองก่อนนะคะว่าเราชอบสุนัขหรือเปล่าเรารักเขาหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เราถึงจะเริ่มธุรกิจนี้ได้อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วสำหรับตัวของพี่เป้เองอย่างเงี้ยค่ะก็คือเริ่มต้นจากการเปิดเป็น
ค่ะ
Chihuahua ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะไปเปิดสายพันธุ์อื่นด้วยอะคะ
สายพันธุ์อื่นที่จริงคือจะไม่ได้ทำเป็นหลักอะค่ะก็คือเลี้ยงไว้ตัวสองตัวถ้าเขามีลูกเราก็คือแบ่งจำหน่าย
อ๋อ อ๋อ
ค่ะแต่คือถ้าเป็นหลักๆก็คือจะเป็น Chihuahua
อืมแบบนี้นี่เองนะคะโอ้โฮต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ต้องใจรักจริงๆเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าใจไม่รักเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่กับเขาได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างงี้พี่เป้ขาแอมอยากทราบว่านอกจากในส่วนเรื่องของฟาร์ม Chihuahua แล้วค่ะพี่เป้มีธุรกิจประเภทอื่นด้วยไหมคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัตว์เลี้ยง
ธุรกิจประเภทอื่นก็คือตอนนี้ก็คือก็จะมีจำหน่ายแชมพูที่เกี่ยวกับเอ
อ๋อ่
อ ของ Chihuahua แล้วก็พวกอุปกรณ์พวกเบาะนอนพวกอาหารเล็กๆน้อยๆเพราะว่าคือหนึ่งคือเวลาลูกค้ามาซื้ออะค่ะเขาก็จำเป็นที่จะต้องใช้เราก็มีจำหน่ายบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
Sun rays come down as seen when they hit the ground. Children spinning around till they fall down, down, down.
แต่ส่วนมากก็คือมันก็หาได้ตาม
แล้ว
pet shop ทั่วไป
อ๋อแต่ก็คือเราก็เหมือนเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วอย่างงี้เรื่องของอาหารสำหรับน้องๆอย่างเงี้ยคะ
ค่ะ
น้องๆจะต้องรับประทานอาหารแบบไหนหรือว่ามีประเภทที่จำกัดไหมคะ
อ่าไม่จำกัดค่ะก็คือจะทานเป็นอาหารเม็ดของสุนัขเลยอะค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือก็มีหลากหลายยี่ห้อให้ลูกค้าเลือกตามท้องตลาดทั่วไปอะค่ะแต่ส่วนมากคือเราก็จะใช้เป็น
ค่ะ อืม
Hill Science Diet หรือว่าเป็นเอ่อ
ค่ะ
Royal Canin
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ที่พิเศษที่นี่ก็คือจะหนึ่งคือให้กินโยเกิร์ต
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โยเกิร์ตช่วยในเรื่องของอะไรคะ
ในเรื่องของโยเกิร์ตนะคะมันจะเป็นนมที่ย่อยมาแล้วอะค่ะส่วนมากมันจะดูดซึมซับได้เร็วใน
อ๋อ
Chihuahua คือหนึ่งคือมันจะป้องกันโรคสภาวะขาดน้ำตาลในเลือดได้สองคือจะทำให้เขาอะค่ะสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ อืม
ค่ะเราก็เลยเพิ่มในส่วนนี้ให้เขาไป
อ๋อค่ะ อ๋อ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถรับประทานได้แล้วก็ได้รับทั้งแบบว่าเรื่องของแคลเซียม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นนมที่เขาได้แบบเหมือนมีการย่อยมาแล้วด้วยส่วนหนึ่งอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เองคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าการดูแลเนี่ยคือเหมือนว่าจะง่าย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องมีความใส่ใจเขาในระดับหนึ่งแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีความชอบในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะคะโดยเฉพาะสุนัขสายพันธุ์เล็กตัวกระจิ๊ดริดแบบนี้นะคะอย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
Chihuahua เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ ง่ายนะถ้าหากว่าเราใส่ใจเขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เออเนี่ยคุณผู้ชมขาต้องบอกว่าง่ายมากๆแต่ว่านี้เนี่ยเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นเพียงแค่เรื่องราวว่าวิธีการเลี้ยงหรือว่าวิธีการที่จะดูแล Chihuahua นะคะสำหรับใครที่ต้องการที่จะเปิดธุรกิจประเภทนี้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะพี่เป้ยังคงอยู่กับเราค่ะและเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจจะเป็นยังไงจะเข้มข้นขนาดไหนและจะเกิดอุปสรรคอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะกับรายการ SME IDOL ค่ะ